มากลั่นแกล้งกันทางการเมือง เด็กไปทำโพลเรื่องงบประมาณสถาบันเป็นเรื่องรัฐบาลไม่ใช่เรื่องสถาบัน เด็กติดคุก
เขาไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอกครับเขาไม่มีใครกลั่นแกล้งหรอก
มันไม่ถูกต้อง อ่ะพี่เราถามคนที่นี่
เต็มเลย
พี่เราถามคนที่นี่กลั่นแกล้งหรือเปล่า
ไปด่าเขาไหม
กลั่นแกล้งหรือเปล่า
ไปด่าเขาหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ากลั่นแกล้งทำไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นการลบหลู่จริงยังมีกฎหมายที่คุ้มครองประมุขอยู่พี่โอเคไหมแบบนี้ โอเคไหมโอเคไหม
คือยังไงผมก็ไม่โอเค
อ่ะถ้าไม่โอเคแล้วคุยจบมาเจอกัน
ถ้าถ้าไม่โอเค
คุยไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สถาบันพระมหากษัตริย์นะอยู่มานานแล้ว
ไม่เป็นไร
อยู่มานานแล้ว
อยู่ไปไม่เป็นไร
อยู่ก่อนพวกคุณจะเกิดด้วยซ้ำไป ผมถามว่าพวกคุณทำความดีความงามเท่าพระมหากษัตริย์ไหม
อ่ะ
เออ
พี่มาพี่มา
มีไหม
อ่ะไหนพูดซิท่านทำอะไรบ้าง
อ้าวอาทิตย์เจริญมาทุกวันเนี่ยอยู่มาทุกวันเนี่ย
อ่ะพี่พูดมีอะไรบ้าง
เออ เอามีอะไรมีประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอะไร
แล้วประเทศไทยอยู่มาทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทหารที่ไปล้มตายไหม
เออ เอาการสู้รบมันก็มีการล้มตายทั้งนั้นแหละ
ทหารที่เขา เอ้าทหารที่ไปล้มตายเป็นไพร่หรือเป็นเจ้า
มันก็มีทั้งไพ่มีทั้งเจ้านั่นแหละ
แล้วเจ้าตายไหมแล้วไพร่ตายกี่คน
เอาแล้วสมเด็จพระนเรศวรที่จะตายไหมล่ะ
แล้วทหารราบที่ตายไปไพร่ที่ตายไปตายกี่คน
เออ พระองค์ดำตายไหม พระเจ้าตากสินตายไหม
พระองค์ดำตายเพราะว่าป่วย
พระเจ้าภูมิพลตายไหม
พระองค์ดำตายเพราะป่วยไม่ได้ ป่วยตายป่วยตายไม่เกี่ยวกันทุกคนก็ต้องตายหมดแล้ว
เออนั่นแหละต้องตายนั่นแหละแต่ท่านทำดีมาแต่ สมัยโบราณแล้วและพวกคุณน่ะเกิดเมื่อวันซืนนี่ทำไมถึงมาคิด
เอานะ อยู่ทุกวันนี้เพราะว่าไพร่ที่ล้มตายเพื่อปกป้องประเทศตายกันไปกี่ร้อยกี่พันคนเป็นไพร่ทั้งนั้น
อันแล้วอเมริกามีไพ่ไหมถามดิมันเคยมันเคยมันมีทาสไหมอเมริกามีทาสไหมประเทศไทยมันก็มีประเทศไทยก็มีทาส
อเมริกาก็มีไพร่ไง อเมริกามีไพร่ไงแล้วก็ไม่มีกษัตริย์ไงก็อยู่ได้ไง
เออ เอาแล้วทำไมแล้วมีกษัตริย์ไปนับหัวใคร
ก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่พี่แล้วแก้หนึ่งหนึ่งสองมันทำให้ไม่มีกษัตริย์ตรงไหน
เออ มันหมิ่นไงมันหมิ่นไงมันมันไปหมิ่นกันไงเฮ้ยไอ้ทุกวันเนี่ยที่ด่ากันนี่น่ะ
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ยกเลิกนะเขาแก้หนึ่งหนึ่งสองกฎหมายยังมี
เฮ้ย ถ้า ถ้ามีคนอื่นเขาไปด่าครอบครัวพวกพวกคุณเนี่ย
ก็มีกฎหมายหมิ่นประมาทไง
เฮ้ย เออนั่นไงมันก็เหมือนกันนะ
อ่ะ แล้วกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าไม่เลิกแก้ยังมีอยู่แต่เอามากลั่นแกล้งเอาเด็กเข้าคุกเขาไปด่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เข้าใจไหม
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่แล้วไอ้ด่ารัฐบาลนั้นมึงด่าไปเลย
มันด่าไปเลยอะไรเด็กเข้าคุกอยู่เนี่ย
เออ
เด็กเข้าคุกอยู่
ด่าไปเลย
เด็กเข้าคุกอยู่เพราะว่าไปด่ารัฐบาล
เอาแล้วที่ไปเผาเอาไปเผาน่ะ
นั่นมันคนละคนละคดีแล้วพี่
เออ เออไอ้ไอ้ที่ที่ไปเดินไปเผากันสาเซนั่นน่ะ
อันนั้นคนละคดี คดีคดีเผานั่นน่ะเขาเป็นข้อหาเผาทรัพย์ไม่ใช่หนึ่งสองที่มั่วแล้ว
เออ เออ ไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์ มีไหม
มั่ว
ไม่มั่วหรอกไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่วไม่มีมั่ว
เช็คข่าวด้วย คดีเผาเป็นคดีเผาทรัพย์ไม่ใช่คดีหนึ่งสอง
ไปดูข่าวท็อปนิวนะ จรลี